จราจรนะต้องปฏิบัติให้เคร่งครัดนะคือตรงไหนที่เขาห้ามแซงคือห้ามแซง
อืม
อย่างเช่นบริเวณสะพาน
ครับ
หลายครั้งหลายครานะเอ๊ก็เคยเห็นนะว่าแซงมาได้ยังไงบริเวณสะพานนี่คือขึ้นมาแล้วก็มาแซงแบบนี้คุณไม่รู้หรอกว่ามีใครสวนมาบ้างมีกระบะคันหนึ่งค่ะแซงขวาบนสะพานค่ะข้ามแม่น้ำที่จังหวัดระยองหลังจากนั้นค่ะเขาก็ไปชนกับมอเตอร์ไซค์ที่เขาขับสวนมาตามเลนปกติเลยค่ะคือมีคนเสียชีวิตนะคะ1คนส่วนอีก1คนซึ่งเป็นคนขับกระเด็นตกน้ำไปเจ้าหน้าที่อะค่ะงมหาตลอดทั้งคืนที่ผ่านมาไม่เจอค่ะคุณผู้ชมนอนเฝ้าด้วยนะ ปรากฏว่าวันนี้ค่ะมีเรื่องเหลือเชื่อก็คือญาติจุดธูปปุ๊บธูปยังไม่ทันหมดดอกเลยร่างของผู้สูญหายลอยขึ้นมาเหนือน้ำแบบนี้ค่ะ เจ้าหน้าที่เองก็บอกโอ้โหงงมากเพราะว่าเมื่อคืนนี้ระดมกำลังกันค้นหาเป็นร้อยนายแต่ไม่เจอนะคะ ทีนี้ผู้เสียชีวิตชื่อว่าคุณทัชนกค่ะเธออายุเพียงแค่21 ปีเท่านั้นเองเธอขับรถมากับเพื่อนค่ะ เป็นรถมอเตอร์ไซค์แล้วขึ้นมาบนสะพานข้ามแม่น้ำแห่งนี้ แล้วเป็นจังหวะที่รถกระบะ วิ่งแซงขวามาไม่มองเลยว่าคนข้างหน้าเนี่ย เขามีรถสวนมาหรือเปล่า ปรากฏว่าไปชนกับรถของเธอนะคะเพื่อนที่ซ้อนท้ายมาเนี่ยกระเด็นตกมอเตอร์ไซค์แล้วก็ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลส่วนตัวเธอเองค่ะกระเด็นตกลงไปในแม่น้ำค่ะ แล้วพอได้รับแจ้งเหตุปุ๊บเนี่ยเจ้าหน้าที่เป็นร้อยนายค่ะก็ค้นหาไม่ว่าจะเป็นบนบกหรือว่าทางน้ำมีนักประดาน้ำด้วยนะคะค้นหาทั้งคืนแต่ไม่เจอตัวค่ะแล้วกระแสน้ำอย่างที่เห็นนะมันไหลแรงตลอดเวลาเลยเจ้าหน้าที่ก็เลยคิดแบบนี้ที่เราไม่เจอตรงจุดนี้เป็นไปได้หรือเปล่าที่น้ำพัดแรงเนี่ยอาจจะไปไกลจากจุดเกิดเหตุและเขาก็เลยยุติการค้นหาแล้วก็เหมือนกับมีการมาประชุมกันว่าจะค้นหาอย่างไรกันต่อไป สุดท้ายเมื่อเช้าค่ะญาติของคุณทัชนกอะค่ะเดินทางมาที่จุดเกิดเหตุแล้วก็ทำพิธีเรียกวิญญาณจุดธูปเรียกวิญญาณตามความเชื่อธูปยังไม่ทันหมดดอกค่ะเหลือบไปเห็นสิ่งนี้ค่ะก็คือร่างของผู้สูญหายลอยขึ้นมาติดที่ริมตลิ่งนะคะห่างจากจุดที่ตกไปเพียงแค่10 เมตรเท่านั้นเองเจ้าหน้าที่กู้ภัยบอกว่าโอ้โหงมหากันทั้งคืนนะนอนเฝ้าด้วยตรงจุดเกิดเหตุแต่ไม่เจอไม่น่าเชื่อเหมือนกันว่าเพียงแค่ญาติจุดธูปยังไม่ทันหมดดอกค่ะร่างก็ลอยขึ้นมาเหนือน้ำแบบนี้ฟังกันหน่อยค่ะ
เป็นช่วงเขาที่เขามาเหมือนเขาเรียกกินข้าวครับ และช่วงนี้เขาหลังจากเขาจุดธูปแป๊บนึงก็มีญาติเขาเหลือบไปเห็น ครับ
มีจุดธูปด้วยเหรอพี่
ครับ เขาแจ้งจากญาติเขานะว่าเขาจุดธูปไว้
ชาวบ้านบอกว่าจุดที่เจอศพของผู้เสียชีวิตอะค่ะตรงนั้นเนี่ยจะมีตอไม้ตะเคียนขนาดใหญ่ 2-3 คนโอบเลยนะคะจมอยู่ใต้น้ำแล้วก็มีศาลไม้เก่าจมอยู่ใต้น้ำด้วยชาวบ้านก็บอกว่าอาจจะเป็นเรื่องลี้ลับหรือเปล่าแต่ทางด้านของวิทยาศาสตร์แล้วค่ะเจ้าหน้าที่บางส่วนก็บอกแบบนี้ก็เมื่อคืนเนี่ยค่ะโหน้ำมันขึ้นนะแล้วก็ไหลแรงตลอดเวลาและจุดที่ตัวของผู้สูญหายตกลงไปมันเป็นกระแสน้ำวนน่ะพัดไปก็พัดมาวนไปก็วนมาคาดว่าแบบนี้อาจจะเป็นช่วงที่น้ำขึ้นแล้วก็พัดพาร่างของผู้ตายเนี่ยขึ้นมาเหนือน้ำด้วยจนกระทั่งทำให้ญาติเนี่ยเจอตัวในเช้าวันนี้ค่ะขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ
ข่าวช่อง8ครบเครื่องเคียงข้างครอบคลุม